อ้าวคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งคลิปนะบอกเลยว่าแหมความกล้าของพี่เขานี่มันสุดๆจริงๆเลยนะครับสามารถจับสิ่งสิ่งนี้ได้ด้วย มือเปล่า โอ้โหดู หาจังหวะดีๆแล้วปั๊บ โอ้โหหางดิ้นดุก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 ดิก
เฮ้ย
แล้วเสียงคือเสียงเหล่าบรรดาสาวๆที่ลุ้นอยู่
ใช่
โอ้โห
คุณพี่ต้องจับมือเปล่างี้เลยเหรอ
อุ้ย
ทำได้ครับสุดยอดความสามารถ
อุ้ยขนลุก
แต่ผมบอกแบบนี้นะไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะเอาที่เขามีความชำนาญก่อนแล้วกัน
เนาะใช่ เออ
อย่างท่านเนี่ยเขาน่าจะมีความชำนาญน่าจะเคยจับมาก่อนเพราะไปจับอย่างนี้ตุ๊กแกมันงับมันกัดเอาได้นะ
โอ้ก่อนจะชำนาญต้องเลือกคนที่ไม่กลัวด้วยนะ
ใช่น้องใบตอง คุณรู้สึกยังไงกับคลิปนี้
คุณไปถามคนที่เขาไม่ถูกกับตุ๊กแกคุณชนะ
ก็ต้องถามเขา
โอ้ย
คือขนลุกอะเนี่ยขึ้น
เออ
คุณนิ่งเลยอ่ะ
ตรงเนี้ย ขึ้นคอ จริงๆแบบปื๊ดเลยอะ
<laughs> วิ่ง ขนวิ่งขึ้นคอ
โอ้ย
มันตรงเนี้ยมัน
ขนขนคอตั้ง
<laughs>
อ่ะเป็นทักษะความสามารถเฉพาะตัวอ่ะก็ใช้วิธีตามแต่ถนัดกันไปนะคะ
ครับ